สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ช่องปาปิรันยาชาแนลครับ หรือว่าสร้างป่าพีทีเซอร์วิสครับ พี่น้องครับมื้อนี้ผมก็สิมีเรื่องมาบอกให้ฟังเนาะครับเนาะ อาจสิเป็นผลดีกับลูกค้าผู้ใช้รถนะครับบ่บ่หลายก็หน่อยเนาะครับเนาะก็เป็นอุทาหรณ์ไว้ถ้าเตือนใจยามที่เราจะไปซ่อมรถเนาะครับเนาะก็คือรถคันนี้เป็น Yamaha จี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี ครับ ลูกค้าเพิ่นก็เคยมาประเมินราคาอะไหล่กับทางศูนย์บริการแล้วนะครับ ศูนย์บริการที่จำหน่ายอะไหล่แท้ของ Yamaha นี่แหละครับ ก็คือรถเพิ่นเคยน้ำมันเครื่องแห้งเนาะครับเนาะ ก็ต้องเฮ็ดชุดบนใหม่นะครับนี่ตั้งแต่เสื้อสูบขึ้นมาหาฝาวาล์วมาฮอดวาล์วนี่แหละครับ แต่สำหรับรถรุ่นนี้ผู้ผลิตเพิ่นผลิตมาเป็นเสื้อสูบไดอาซิลนะครับเนาะจะบ่มีปลอกเหล็กอยู่ข้างใน ถ้าคือเฮ็ดเครื่องใหม่นี่ก็บ่สามารถคว้านคว้านได้นะครับ ก็คือต้องเปลี่ยนชุดลูกสูบแหวนใหม่แล้วก็เสื้อสูบใหม่เลยนะครับ ลูกค้าเพิ่นก็ได้เข้ามาประเมินราคากับทางศูนย์บริการแล้ว เป็นราคาอะไหล่แท้นะครับเนาะก็ก็แจ้งลูกค้าไป เพิ่นก็บ่มีเงินนั่นล่ะครับเว้าง่ายๆเพิ่นก็ว่ามันแพงนะครับ แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยออกไปถามร้านซ่อมรถทั่วไปนั่นล่ะครับ เขาก็เสนอราคาเพิ่นมา เป็นราคาที่ถูกกว่าศูนย์บริการอยู่ประมาณสี่ร้อยหกสิบบาทนะครับ แต่จำนวนเท่าใดเดี๋ยวผมบ่บอกดอกเนาะครับเนาะ แต่ว่าราคาที่เขาเสนอให้เพิ่นมานี่ถูกกว่าราคาในศูนย์บริการนี่อยู่สี่ร้อยหกสิบบาทนะครับ เพิ่นก็เลยเลยตัดสินใจเฮ็ดนะครับ อยู่ร้านซ่อมรถทั่วไปนะครับก็เฮ็ดไปก็ขี่ได้ปกติแหละครับก็เพิ่นก็บอกว่าอยู่ประมาณสิบเจ็ดมื้อเนาะครับเนาะใช้อยู่ประมาณสิบเจ็ดมื้อนะครับรถเริ่มมีอาการขี่ไปฮ้อนแน่เนี่ยสิมีเสียงดังแก๊ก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 นะครับมีเสียงดังแก๊ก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 คล้ายๆอาการเสียงดังแบบนี้ก็สิมีหนึ่งตัวดันโซ่ตายสองโซ่ลาลิงย่อนหรือว่าย่านเนาะครับเนาะแล้วก็สามลูกสูบกับเสื้อสูบเป็นห้อยนะครับ เสียงดังแก๊ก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 เพิ่นว่าพอดังแก๊ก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 ไปรถนี่ดับไปเลยนะครับ ดับไปเลยสตาร์ทนี่มอเตอร์สตาร์ทบ่ทำงานเลยครับแต๊ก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 ซื่อๆเพิ่นว่าลูกสูบแหวนบ่ชักเลยนะครับ เวลากดสตาร์ท บัดนี้พอเพิ่นจอดไว้ เครื่องเย็นก็สตาร์ทได้เป็นปกติครับ สตาร์ทมือได้ มอเตอร์สตาร์ทขับลูกสูบแหวนชักได้ ติดเครื่องเงียบเป็นปกติครับ แต่ว่าขี่ไปคันฮ้อนแน่ประมาณสิบกิโลนี่ก็เป็นคือเก่านะครับ เพิ่นก็เลยตัดสินใจว่าเอามาปรึกษาศูนย์บริการเนาะครับเนาะ ผมก็เลยแนะนำเพิ่นว่าที่แรกน่ะแนะนำเพิ่นว่ารถมันเพิ่งสิบเจ็ดมื้อหนึ่งคือพอลองไปถามร้าน ร้านที่เพิ่นเฮ็ดหามันอยู่ในประกันหาเพิ่นประกันให้เท่าใดจักมื้อก็จั่งคุยกันกับเพิ่นนะครับ ผมแนะนำเพิ่นเนาะ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเอาบ่แม่นหยังดอกครับเฮ็ดใหม่ให้ผมโลด ผม ผมพลาดแล้วล่ะมันน่าสิเป็นนำของเทียมเพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้นะ ผมพลาดแล้วมันเป็นความผิดพลาดของผมเองนะครับ ลูกค้าเพิ่นเว้าฟังแต่เรื่องนี้ผมเอามาถ่ายคลิปนี่ผมขออนุญาตเพิ่นแล้วเด้อครับเด้อเพิ่นว่าถ่ายโลดเป็นอุทาหรณ์ไว้ถ้าให้พี่ให้น้อง ผู้อาจสิคิดสิซ่อมรถเปรียบเทียบราคาอะไรหาประกอบการตัดสินใจของเพิ่นหามันมีประโยชน์นะครับ เพิ่นอนุญาตผมแล้วครับ เพิ่นก็เลยว่าเฮ็ดใหม่ให้ผมโลดเฮ็ดใหม่เลยเอาเป็นของแท้เบิกศูนย์มาใส่โลดนะครับ นะครับก็ได้เบิกมาใส่เพิ่นเนี่ยครับ เบิกมาใส่เพิ่นเรียบร้อยนะครับเนาะใส่เรียบร้อย แต่ว่าบาดนี้นะครับนี่กระเดื่องวาล์วนี่ครับ น่าจะเป็นของรุ่นอื่น ผมว่าเบิ่งแล้วน่าจะคล้ายๆของเวฟร้อยสิบไอครับ มีห้อยเกียร์นะครับนี่นี่ครับ มีห้อยเกียร์ทั้งสองข้างเลยเลยครับทั้งไอดีไอเสียเลย เกียร์เพื่อให้น็อตมันลงไปได้เพราะมันบ่แม่นของมันเขาเจ้าก็มาเปลี่ยนเลยเนาะครับเนาะก็เลยแนะนำเพิ่นไปว่าตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเพิ่มเนาะพ่อเนาะเพิ่นก็บ่ได้ยากหรอกครับลูกค้าเพิ่นก็บ่ได้ติดขัด แต่ว่าสิ่งที่ผมเปลี่ยนไปแล้วก็คือหนึ่งครับนะครับ ชุดลูกสูบแหวน แล้วก็เสื้อสูบเปลี่ยนมาเป็นของแท้นะครับ เบิกศูนย์มาเลย ตัวนี้เป็นเสื้อสูบที่เพิ่นไปใส่มาจากข้างนอกนะครับ กล้องอาจสิบ่โฟกัส เห็นบ่ครับความผิดปกติ มันเป็นเสื้อสูบที่เป็นมีปลอกเหล็กสวมอยู่ข้างในครับ มีปลอกเหล็กสวมอยู่ข้างในนะครับ เวลามันร้อนนะครับ มันก็เลยบีบโต บีบโตแล้วมาบีบลูกสูบนี่ครับนี่บีบลูกสูบบ่ให้ลูกสูบมันชักขึ้นชักลงได้นะครับ ปลอกเหล็กมันบีบโตเข้ามา เวลามันเย็นมันก็คลายตัวลูกสูบก็ชักได้ปกติ แต่ว่าก็บ่มีห้อยนะครับเนี่ยก็สิเนี่ยไม่ใหม่อยู่นะครับสิบเจ็ดมื้อนะครับ แต่ว่าเสื้อสูบมันเป็นเสื้อสูบปลอกเหล็กครับ เห็นบ่ครับ มันเป็นเสื้อสูบคล้ายๆพวกรถที่มันคว้านได้นะครับ แล้วมันเป็นเสื้อเทียมเขาเฮ็ดมาสวมปลอกเหล็กมาให้มันคว้านได้นั่นละ หา มันพังมันหลวมมันมันน้ำมันเครื่องแห้งใส่นี่ก็คว้านได้คือจั่งพวกมีโอฟีโนรุ่นเก่าๆจั่งซี้นะครับ แต่ว่ามันเป็นเสื้อเทียม แต่สำหรับเสื้อใหม่เนี่ย มันเป็นเสื้อสูบไดอะซิลนะครับ ถ้าตรงรุ่นของมันเลยมันบ่สามารถคว้านได้มันต้องเปลี่ยนอย่างเดียว นะครับ อันนี้เปลี่ยนใหม่ให้เพิ่นแล้วนะครับ นี่แหละครับปัญหา แต่ว่าผมก็เห็นมาหลายหลายคันแหละครับ ที่เฮ็ดแบบนี้มาบางคนเพิ่นก็เอาเสื้อเก่านี่ล่ะไปคว้านตีปอก แล้วคว้านลูกใหม่มาก็ใช้ได้ประมาณเดือนสองเดือนเพิ่นก็ได้มาเปลี่ยนถิ่มคือเก่า นะครับ นี่ครับ เปลี่ยนออกให้ กา มีซีลแกนวาล์ว แล้วก็ วาล์วไอดีไอเสียนะครับ วาล์วไอดีไอเสียก็ได้เปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้านะครับ นี่ครับวาล์วไอดีไอเสีย ประเก็นฝาสูบประเก็นเสื้อสูบ หัวเทียนแล้วก็ โอลิงฝาขอบวาล์วนะครับ แต่ตัวนี้ก็ต้องเบิกเพิ่มครับเนี่ยกระเดื่องกดวาล์วเนี่ยครับเทิงไอดีไอเสียเลยนะครับ ตัวนี้ที่มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่ก็คือ ก็สิมาเว้าว่าการ ที่ เฮามาประเมินราคาไปเบิ่งแล้วนะครับ บางเทื่อของถูกมันก็บ่ดีเท่าใดเด้อครับเด้อก็บ่ได้ว่ามันบ่ดีเสมอไป บางคันเขาเจ้าก็ใช้ได้อยู่เดะครับเพชรสเต็ปนี่ แต่ว่าคันนี้มันใช้บ่ได้นะครับ ในราคาของศูนย์กับของที่เพิ่นไปเฮ็ดมานี่ต่างกันแค่สี่ร้อยหกสิบบาทนะครับ ผมก็เลยมาถ่ายคลิปเพื่อที่จะลง ให้ เอฟ ซี แฟนคลับ ผู้ที่ได้เบิ่งผู้ที่ติดตามแล้วเนาะครับเนาะหรือว่าผู้บ่ได้เข้ามาติดตามได้เข้ามาเบิ่ง ประกอบการตัดสินใจนะครับ ว่าในราคาที่ต่างกัน บ่หลายเนาะก็ถือผมผมก็ถือว่าบ่หลายหรือว่าอาจสิหลายสำหรับบางคนก็ก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่งเนาะครับเนาะในราคาสี่ร้อยหกสิบบาท ในชุดเดียวกันนี่แหละครับนี่ นี่ นี่ชุดเก่าที่เปลี่ยนออก แต่ว่าขี่ได้บ่ถึงเดือนนะครับ กับ ราคาของของแท้ศูนย์บริการต่างกันสี่ร้อยหกสิบบาทนะครับ ก็เป็นการประกอบการตัดสินใจของลูกค้าเด้อครับเด้อ หรือว่าผู้ที่เขามาเบิ่งกำลังที่จะเฮ็ดรถอยู่ นะครับ พิจารณาให้ดี แต่ว่าลุงนี้ คันนี้เนี่ยลูกค้าเพิ่นก็ว่าเพิ่นยอมรับในการตัดสินใจผิดพลาดของเพิ่นล่ะครับ แต่ตัวนี้เพิ่นก็มาสั่งเฮ็ดใหม่เลยนะครับ เอาของมันมาใส่คือเก่าละว่าซั่นเพิ่นว่า ผมมันผมคือสิบ่กลับไปเพิ่นแก้ดอกแก้มันก็สิเป็นคือเก่าเพิ่นว่านะครับเฮ็ดใหม่โลดให้เกิดความสบายใจแล้วว่า สั่งของศูนย์มาใส่มันบ่จบให้มันรู้ไปว่าซั่นเพิ่นว่า อันใดมันบ่ดีเอาออกโลดเด้ออันใดเขาแปลงมาว่าซั่นเพิ่นว่าครับ ผมก็เลยได้ นี่แหละครับ เบิกของแท้โรงงานมาใส่เพิ่นเลยนะครับ นะครับ รอแต่กระเดื่องครับเดี๋ยวนี้กระเดื่องวันไหนมาก็สิได้ประกอบใส่โครงให้เพิ่นนะครับเนาะ อันนี้แหละครับพี่น้อง คลิปที่มาถ่ายนี่ก็บ่ได้มีเจตนาหยัง ก็ได้ขออนุญาตลูกค้าแล้วนะครับ แต่มาเว้าให้ฟังซื่อๆดอกว่า บางเทื่อการตัดสินใจนะครับเนาะ คันมันต่างกันบ่หลายในราคาอะไรของแท้กับ ของ เทียมเนาะเอาว่าเป็นของเทียมล่ะ ก็ คิดเบิ่งดีๆเด้อครับเด้อ บางของแท้มันก็บ่ได้ดีเสมอไปดอกครับแต่ว่ามันก็มั่นใจกว่ากัน บ่มั่นใจกว่าของเทียมเพราะว่าจั่งใดมันก็คือของมานำรถ ของเทียมบางคันเพิ่นก็อาจสิเฮ็ดได้ขี่จบ ขี่ได้โดนก็เป็นไปได้นะครับ มาเป็นอุทาหรณ์ในประกอบการตัดสินใจแต่ว่าอาการตัวนี้ก็คือนี่แหละครับ นี่แหละเป็นนำปลอกเหล็กความร้อนมันสูงนะครับ แล้วมันบีบโต ลูกสูบเลยฝืดครับชักขึ้นชักลงบ่ได้ ตอนมันบ่ได้ฝืดแรงมันก็สิดังนะครับเพราะว่ามันบีบรัดตัวเข้าไป แต่ว่าถ้ามันฝืดแรงแล้วมันก็สิเป็นคือจั่งลูกสูบติด พอมันเย็นปลอกเหล็กมันก็สิคลายตัวขยายตัวมันออก แล้วมันก็สิสตาร์ทติดได้ปกติครับขี่ไปประมาณสิบกิโลมันก็สิเป็นคือเก่า นะครับ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาจั่งซี้นะครับแต่ว่าก่อนเราสิรื้อเราก็มา ลอง test รถเบิ่งคือลูกค้าว่าล่ะครับก็เป็นคือเพิ่นอีหลี ก็เลยได้สรุปงานให้เพิ่นเพิ่นก็ได้ตกลงเฮ็ดเนาะครับเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มาเว้าฝากเป็นอุทาหรณ์เนาะครับเนาะประกอบการตัดสินใจเด้อ แต่ว่าที่จั่งใดก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าคือเก่าครับผู้เพิ่นจ่ายเงิน พึงพอใจ แบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นล่ะครับแต่ว่าอันนี้เอามาประกอบการตัดสินใจให้ซื่อๆนะครับ เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์แหน่ให้แหน่เด้อครับเด้อช่องปาวิรัญญา ชาแนล ถ้ามีประโยชน์ก็แชร์ออกไปครับ ถ้าบ่มีประโยชน์ก็เลื่อนผ่านเนาะครับเนาะ คำเว้าคำจาใดผิดพลาดนะครับข้อมูลใดบ่ตรงก็ขอโทษขออภัยนะครับเว้าตามความเข้าใจ อธิบายไปตามข้อมูลที่ลูกค้าให้มาครับผม อ่ะคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องปาปิรัญญา ชาแนล หน่อยเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ